แต่ทีนี้มันมีเรื่องของความร้อนที่เขาเตือนมาเมื่อวานมีข่าวคนเสียชีวิตคาดว่าจากความร้อนนะคะ
ใช่ พบชายวัย 65 ปีเปลือยกายเสียชีวิต คือคงร้อนจนถอดเสื้อผ้า เขาไม่ได้ไปนอนตากแดดด้วยนะฮะ
อยู่ในเต็นท์
นอนอยู่ในมุ้ง
เหมือนมุ้งหรือเต็นท์อะไรสักอันเขาเรียกว่าโดมอเนกประสงค์
อ๋อเหรออย่างเงี้ยนะ
เขาเรียกโดมอเนกประสงค์
อ๋อเหรอ
มันมีศัพท์เขาเรียกว่าโดมอเนกประสงค์ฉันอ่านมาแล้ว
อ๋อเหรอ
เธอฉันอ่านมาแล้วเขาเรียกโดมอเนกประสงค์
เออจริงด้วย
เชื่อฉัน
นอนเสียชีวิตอยู่ในโดมอเนกประสงค์
เธอเชื่อฉัน เนี่ยแล้วก็คือเขาเสียชีวิตแล้วญาติก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็คือแบบเกรงใจมานอนกลางวันตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เป็นคนที่ดื่มเหล้าอยู่แล้วแล้วไม่มีพัดลมร้อนเขาเลยคาดการณ์ว่าน่าจะร้อนจนเสียชีวิตเพราะว่าข้างๆตัวมีแป้งเย็นแล้วก็มีพัดสาร
อือหือ อืมอยู่ในมุ้งอืม
แต่การกินเหล้าเขาเตือนนะคะหน้าร้อนหน้าหนาวก็ไม่ให้กินเหล้า
ไม่ควรเลยฮะ
พอหน้าร้อนมันกินมันก็ร้อนเข้าไปอีก มันอาจจะเสียชีวิตซึ่งมันก็เลยทำให้เนี่ยมันเริ่มมีคนเสียชีวิตจากความร้อนนะคะจำได้ปะปีก่อนๆก็มีนะที่ดื่มน้ำเย็นที่หน้าร้านใครไม่รู้แล้วก็คว่ำลงไปเลย
อืม Green Morning Show.